สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ แฟนหงเลือกจิ้มจ่อลาทีม 5 แข้งเหมาะสมสืบทอดตำแหน่งเจนี่วานัลดุมที่ลิเวอร์พูล ตัวแทนเจนี่ หลังจากที่จอร์จิโนวานัลดุมนะครับกำลังมีอนาคตที่ไม่แน่นอนกับลิเวอร์พูลเนื่องจากยังไม่ได้จรดประกาศต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมทั้งที่สัญญาฉบับปัจจุบันกำลังสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ ทำให้มีโอกาสสูงมากที่เขาจะยุติเส้นทาง 5 ปีในถิ่นแอนฟิลด์ โดยนับตั้งแต่ที่ดาวเตะในวัย 30 ปีย้ายจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2016 เจ้าตัวก็พัฒนาฝีเท้าได้อย่างโดดเด่นจนกลายเป็นแข้งคนโปรดของเจอร์เก้นคล็อป และช่วยให้ลิเวอร์พูลได้แชมป์ทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างละหนึ่งสมัยอย่างไรก็ตามนะครับเจ้าตัวเหลือสัญญากับทีมจนถึงช่วงซัมเมอร์นี้เท่านั้นเองนะครับและจนถึงในตอนนี้ดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์ยังไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรแต่อย่างใดโดยที่นะฮะบาร์เซโลนาถูกมองว่าเป็นตัวเต็งหนึ่งที่จะได้ตัวเจนี่วานัลดุมไปร่วมทัพซึ่งแน่นอนนะครับว่าเรื่องดังกล่าวเป็นโจทย์ที่เจอร์เก้นคล็อปจะต้องหาจิ๊กซอว์ตัวใหม่นะครับเพื่อเข้ามาเติมเต็มในจุดนี้เพื่อมาเล่นร่วมกับติอาโก อัลคันตาราจอร์แดน แฮนเดอร์สันหรือฟาบิโยและนี่คือ 5 ตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ 1. คาวิน ฟิลิป ชื่อของฟิลิปนะครับกลายเป็นแข้งที่ได้รับการจับตามองอย่างมากในซีซั่นนี้หลังเป็นส่วนสำคัญพาทัพยุงทองลีดยูไนเต็ดเลื่อนชั้นกลับมาสู่ลีกสูงสุดอีกครั้งและการยกระดับผลงานการปรับตัวเข้ากับการเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกแบบไร้ข้อกังขาด้วยฟอร์มอันยอดเยี่ยมดังกล่าวทำให้นักเตะในวัย 25 ปีถูกแกเรต เซาเกตเรียกติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ไปเป็นครั้งแรกนะครับและดูเหมือนว่าจะเป็นที่ชื่นชอบของนายใหญ่ทัพสิงโตคำรามอังกฤษไปแล้วด้วย 2. ลูเบน เนเวส นับตั้งแต่ที่เนเวสย้ายจาก FC ปอร์โตมาเล่นกับวูล์ฟแฮมป์ตันเมื่อปี 2017 เจ้าตัวก็กลายเป็นขุนพลเอกในแดนกลางโดยมีส่วนสำคัญพาทีมเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นบนลีกสูงสุดได้อีกครั้งโดยดาวเตะวัย 24 ปีนะครับถือเป็นมิดฟิลด์ครบเครื่องอีกหนึ่งคนที่นอกเหนือจากการเล่นในเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วการวางบอลยาวได้อย่างแม่นยำก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นนะฮะของเจ้าตัวรวมถึงการยิงไกลนอกกรอบเขตโทษได้ดีด้วยซึ่งเป็นสิ่งที่3มิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลทั้งฟาบิโยและเจนี่วานัลดุมหรือเจมส์มิลเนอร์ไม่ตอบโจทย์ด้านนี้มากเท่าไหร่นักและที่สำคัญก็ไม่ต้องใช้เวลาปรับตัวในการเล่นในศึกพรีเมียร์ลีก 3. ฟลอเรียน นอยเฮาส์ ดาวเตะดีกรีทีมชาติเยอรมันก้าวขึ้นมาแจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัวกับสิงห์หนุ่มโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัคตั้งแต่ปี 2018 โดยสามารถยึดตำแหน่งตัวจริงให้กับทีมได้ และได้รับการยกย่องมากที่สุดคนหนึ่งในเวทีบุนเดสลีกาเยอรมัน นอกจากนี้สื่อเยอรมันนะครับก็ออกมาเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลเคยแสดงความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับนอยเฮาส์และตัวนักเตะเองก็มีโอกาสเช่นเดียวกัน และก็มีใจอยากจะย้ายมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์เช่นเดียวกันนอยเฮาส์นะครับในวัย 24 ปีมีค่าฉีกสัญญาแค่ 40 ล้านยูโร ประมาณ 1,480 ล้านบาทเท่านั้น แถมมีผลบังคับใช้ในทันทีในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วย ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับอายุการใช้งานยังได้อีกยาวๆ ถือเป็นราคาที่คุ้มค่าสุดๆนะครับ 4. อิฟบิซูมา ชื่อของดาวเตะชาวมาลีเริ่มที่จะคุ้นหูแฟนๆ หลายๆ ทีมมากขึ้น โดยนับตั้งแต่ที่เขาย้ายมาจากลิวก็มาโลดแล่นในศึกพรีเมียร์ลีกในช่วงปี 2018 แข้งในวัย 24 ปีก็ยกระดับฝีเท้าขึ้นมาจนกลายมาเป็นห้องเครื่องคนสำคัญให้กับทีมนกนางนวลไบรตันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับหลายทีมชั้นนำในยุโรป และหนึ่งในนั้นก็คือลิเวอร์พูล บิซูมานั้นก็กลายเป็นหัวใจในแดนกลางของทีมนกนางนวลที่คอยควบคุมจังหวะการเล่นของทีม โดยมีทีเด็ดอยู่การเข้าปะทะและการแย่งบอลมาครอบครอง และอาจจะมองหาเพื่อนร่วมทีมเพื่อตอบโต้คู่แข่งได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งน่าจะเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระจอร์แดนแฮนเดอร์สันหรือฟาบินโยในการเล่นเกมรับได้เป็นอย่างดี 5. เรนาโต ซานเชส ชื่อของมิดฟิลด์ชาวโปรตุเกสที่เคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับหงส์แดงลิเวอร์พูลมาแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อปีที่ผ่านมามีรายงานข่าวว่าเจ้าตัวเป็นที่หมายปองของเจอร์เก้นคล็อป เพราะมองว่าดาวเตะในวัย 23 ปี มีสไตล์การเล่นที่เหมาะสมกับแดนกลางของหงส์แดงลิเวอร์พูลทั้งนี้ซานเชสกลับมาเล่นด้วยความมั่นใจ และดึงฟอร์มการเล่นของตัวเองกลับคืนมาได้อีกครั้ง เช่นเดียวกับสมัยแจ้งเกิดกับเบนฟิก้าหลังย้ายจากไบเยิร์นมิวนิกมาร่วมทีมลิวเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี 2019 และมีส่วนสำคัญพาทีมรั้งจ่าฝูงและมีลุ้นแชมป์เมืองน้ำหอมอย่างเต็มตัวในซีซั่นนี้ และแฟนฟุตบอลเลยครับชอบคนไหนนะฮะสำหรับ 5 คนที่กล่าวมาข้างต้นนี้นะครับ ที่จะมาเป็นตัวแทนของจินี่วาเนดุม โค้ชผู้ฝึกสอนของอาบาเลซิกเชื่อว่าอิบราฮิมะโกนาเต้จะก้าวขึ้นมาเป็นเซนเตอร์แบ็กที่ดีที่สุดในโลกได้ในสักวันหนึ่ง มีความเป็นไปได้ที่เกือบจะแน่นอน 100% แล้วนะครับว่าลิเวอร์พูลจะได้ตัวอิบราฮิมะโกนาเต้มาร่วมทีมหลังจบฤดูกาลนี้ หลังจากมีแหล่งข่าวอย่างใกล้ชิดของแอนฟิลด์เซ็นทรัลก็ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลว่าเจ้าหน้าที่ฝึกสอนของสโมสรอาบาเลซิกก็ได้ออกมาแสดงความเชื่อมั่นที่ว่าอิบราฮิมะโกนาเต้นักเตะภายใต้การดูแลของเขานั้นจะก้าวขึ้นมาเป็นเซนเตอร์แบ็กที่ดีที่สุดในโลกได้ในสักวันหนึ่ง ซึ่งคำพูดที่ออกมาจากปากของเจ้าหน้าที่ฝึกสอนรายนี้นั้นทางสื่อก็ได้นำไปตีความหมายออกมากันว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่รายนี้ได้ตระหนักรู้แล้วว่าสโมสรอาบาเลซิกจะไม่มีโอกาสได้ใช้งานอิบราฮิมาโกนาเต้อีกต่อไปในฤดูกาลหน้าและการออกมาตั้งความหวังในตัวของอิบราฮิมาโกนาเต้นั้นก็แสดงความชัดเจนแล้วว่านักเตะรายนี้กำลังจะย้ายออกจากสโมสรและลิเวอร์พูลก็เป็นทีมเดียวในเวลานี้ที่มีข่าวประกาศออกมาว่าสามารถปิดดีลโกนาเต้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยทางโกนาเต้ถูกระบุว่าตัวเขานั้นจะกลายเป็นนักเตะที่สามารถเข้ามาแก้วิกฤตในแนวรับของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้านั่นเพราะในตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ว่าเวอร์กิล ฟานไดค์โจโกเมสและโจเอลมาติปนั้นจะหายจากอาการบาดเจ็บและพร้อมกลับมาลงสนามได้ในช่วงเวลาใดในฤดูกาลหน้าและความสามารถของโกนาเต้นั้นก็ได้ถูกยอมรับอย่างกว้างขวางแล้วในช่วงในตัวที่เขาค้าแข้งอยู่กับอัลบาเลซิกและลงสนามร่วมกับอูป้าเมกาโด โดยทางเจ้าหน้าที่ผู้ฝึกสอนนะครับของอาบาเลซิกก็ออกมากล่าวชื่นชมนักเตะที่ตัวเขาดูแลอยู่นั้นนะครับว่าเซนเตอร์แบ็กในวัย 21 ปีรายนี้คือผลผลิตจากสโมสรอาบาเลซิกที่ตัวเขานั้นภาคภูมิใจเป็นอย่างมากและตัวเขาก็มีความสุขทุกครั้งที่เห็นการพัฒนาความก้าวหน้าของนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้และตัวเขาเองนั้นนะครับก็เชื่อได้ว่าโกนาเต้จะก้าวขึ้นมาเป็นกองหลังที่ดีที่สุดในโลกในยุคต่อไปต่อจากเวอร์กิล ฟานไดค์ที่ครองตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของโลกอยู่ณเวลานี้ และการได้ตัวของโกนาเต้นะฮะจะกลายเป็นเซนเตอร์แบ็กอันดับที่ 1 ของโลกได้ในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอนผมเชื่อแบบนั้นแต่ถึงอย่างนั้นหลายฝ่ายก็ยังคงแสดงความเป็นห่วงว่าอิบราฮิมาโกนาเต้นั้นอาจจะได้รับบาดเจ็บรุนแรงอีกครั้งกับลิเวอร์พูลเพราะตัวเขาเคยมีประวัติการรักษาอาการบาดเจ็บมาก่อนในช่วงที่ผ่านมาซึ่งผู้ฝึกรายนี้ก็กล่าวอย่างติดตลกว่าในเวลานี้ทีมลิเวอร์พูลมีใครบ้างที่ยังไม่ได้รับบาดเจ็บเพราะหากไล่ตั้งแต่เวอร์กิล ฟานไดค์โจโกเมสโจเอลมาติปทั้งหมดเคยต่างได้รับบาดเจ็บและต้องพักรักษาตัวแบบระยะยาวด้วยกันทั้งสิ้นดังนั้นหากจะเพิ่มโคนาเต้เข้าไปอีกนั้นก็ไม่เห็นว่าลิเวอร์พูลจะเสียหายอะไรและตอนนี้โคนาเต้ก็กลับมาฟิตสมบูรณ์เต็มร้อยอีกครั้งหนึ่งแล้วดังนั้นก็ไม่ต้องเป็นห่วงเกี่ยวกับเรื่องอาการบาดเจ็บของนักเตะรายนี้อีกต่อไปนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 27 เมษายน